วันนี้ยิปซีมาช่วยยายจ๋าแยกหน่อสับปะรดสีนะคะ นี่แยกหน่อสับปะรดสีต้นนี้ ได้มาจาก คุณยายตุ๊ก คุณยายตุ๊ก เลี้ยงอยู่ปีกว่าแล้ว ตอนนี้ หน่อเต็มกระถางเลยตอน นี้เอาออกมาแล้วสองหน่อเนี่ย หน่อใหญ่ เนี่ยหน่อใหญ่หน่ออวบสมบูรณ์น่าจะ วางถูกที่ ได้รับแสงตอนช่วงเช้าฟอร์มก็กำลังดีฟอร์มกำลังกระชับ แยกตอนนี้ต้นแม่ อันนี้เป็นสภาพต้นแม่เนี่ยต้นแม่ตายไปละต้นแม่เนี่ย อันนี้เป็นต้นแม่เห็นไหมคะยิปซี ต้นแม่ตายแล้วเนี่ยยิปซีตอนนี้เราก็จะเหลือหน่อเนี่ยหน่อนี่แยกออกมาแล้วหน่อที่หนึ่งอันนี้ก็จะเป็นหน่อที่สอง ในกระถางยังมีอยู่อีก3หน่อใหญ่ๆนะ3หน่อใหญ่ๆตรงนี้ มัวแต่มองต้นไม้ต้นนี้มันจะเป็นทรงใบหนามีหนามเนี่ยมีหนาม ตอนนี้มันเริ่มออกลายเนี่ยออกลายคล้ายๆกับ ม้าลายคล้ายๆกับม้าลาย วันนี้ยิปซีมาช่วยยาย มาช่วยยายแยกหน่อสับปะรดสีนะคะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยเราก็จะปลูกนี่หน่อสมบูรณ์มากเราแยกออกมาตัดออกมาก็กันเชื้อรานิดหนึ่งก็ทาปูน ทาปูนแดงเดี๋ยวให้มันแห้งนิดหนึ่งแล้วค่อยปลูก